สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto News นะคะ วันนี้วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เราจะมาเจาะลึกภาพรวมตลาดคริปโตกันว่าตอนนี้เนี่ยเอ่อมีปัจจัยอะไรขับเคลื่อนอยู่บ้าง
สวัสดีครับ
เหมือนจะอยู่เป็นทางแยกหลายสายเลยนะคะ ทั้งเรื่องการเมืองสหรัฐที่กำลังจะมีเรื่องสำคัญ
ครับผม
ความเห็นของ Fed ที่ก็ยังไม่ตรงกัน เม็ดเงิน อี ที เอฟ แล้วก็เอ่อการซื้อขายของรายใหญ่ด้วย
ใช่เลยครับ สถานการณ์ตอนนี้เอ่อค่อนข้างซับซ้อน มีทั้งปัจจัยกดดัน และก็มีความหวังปนๆกันไปหมดเลย ทั้งเรื่องใหญ่ ๆ อย่างการเมืองสหรัฐที่ใกล้ถึงจุดตัดสินใจแล้ว ความเห็นใน Fed เองก็ยังดูไม่ลงรอยกันเท่าไหร่ แล้วก็มีสัญญาณในตลาด อย่างเงิน อี ที เอฟ ที่เริ่มขยับ กับพวกวาฬที่เอ่อดูเหมือนจะทำสวนทางกับตลาดอยู่นะครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นร้อนสุดก่อนเลยนะคะ เรื่อง shutdown ของรัฐบาลสหรัฐค่ะ ยืดเยื้อมา สี่สิบสอง วันแล้ว แต่ว่ากำลังจะมีการโหวตยุติภาวะนี้เช้าตรู่พรุ่งนี้ตามเวลาบ้านเรา
ครับ
ข้อมูลจาก Polymarket นี่บอกว่าโอกาสผ่านสูงถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ใช่ครับ โอกาสสูงมาก
ถ้าผ่านจริงตลาดน่าจะชอบนะคะ ลดความไม่แน่นอนไปได้เยอะเลย
ตามหลักแล้วใช่เลยครับ การยุติ shutdown นี้น่าจะช่วยคลายกังวลไปได้เปราะหนึ่ง แต่ว่าเอ่อในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีอีกเรื่องซ้อนอยู่ คือความขัดแย้งภายใน Fed มีรายงานว่ารุนแรงที่สุดในรอบหลายปีเลยครับ เรื่องที่ว่าควรจะกังวลเงินเฟ้อ หรือตลาดแรงงานที่ดูอ่อนแอมากกว่ากัน
อ๋อ ค่ะ
ความไม่ชัดเจนตรงนี้แหละครับ คือมันทำให้การคาดการณ์เรื่องลดดอกเบี้ยเดือนธันวาเนี่ยที่ ซี เอ็ม อี Fed Watch ให้โอกาสตั้ง หกสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์นะครับ มันอ่ามันซับซ้อนขึ้น ตลาดตอนนี้เลยเหมือนขับเคลื่อนด้วยข่าว ด้วยความคาดหวังมากกว่าข้อมูลเศรษฐกิจจริง ๆ ซึ่งบางส่วนก็ยังไม่ออกด้วยผลของ shutdown อะครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ เหมือนต้องรอความชัดเจนหลาย ๆ เรื่องพร้อมกันเลย แล้วถ้าหันมาดูฝั่งเม็ดเงินในตลาดคริปโตโดยตรงอย่างพวก อี ที เอฟ บ้างล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ฝั่ง Bitcoin อี ที เอฟ เริ่มเห็นสัญญาณบวกครับ มีเงินไหลกลับเข้ามาแล้วนะฮะ ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์
อืม
ถึงแม้ว่า Ethereum อี ที เอฟ จะยังไหลออกอยู่ แต่กองทุนใหญ่อย่าง Fidelity เอฟ บี ที ซี กับ ARK ARK ก็กลับมาบวกได้แล้ว แต่สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในอนาคตคือ คือการปรากฏชื่อของ Altcoin อี ที เอฟ หลายตัว บนระบบ ดี ที ซี ซี ครับ
โห Altcoin อี ที เอฟ เลยเหรอคะ มีตัวไหนโผล่มาบ้างคะ แล้วการมีชื่อบน ดี ที ซี ซี นี่มันสำคัญยังไงเหรอคะ
มีหลายตัวเลยครับ ที่เห็นก็มี เอ็กซ์ อาร์ พี ดี โอ ที Doge Sui แล้วก็ Chainlink คือการมีชื่อบน ดี ที ซี ซี เนี่ย มันเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของการเทรดหลักทรัพย์ในสหรัฐนะครับ มันยังไม่ได้แปลว่าอนุมัติทันทีนะฮะ แต่มันเป็นขั้นตอนสำคัญที่ต้องเกิดก่อน
อ๋อค่ะ
เหมือนการส่งสัญญาณว่ากำลังมีการเตรียมการอยู่ ซึ่งถ้า เอส อี ซี อนุมัติจริง ๆ โดยเฉพาะถ้าเกิดเอ่อมาเป็นล็อตใหญ่หลัง shutdown จบอย่างที่ทาง Sygnum เขาคาดการไว้นะครับ
ค่ะ
อันนี้อาจจะเปิดประตูให้เม็ดเงินสถาบันไหลเข้าออ t คอยแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยก็ได้ครับ อาจจะเปลี่ยนโครงสร้างตลาดครั้งใหญ่เลย
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วถ้ามองภาพรวมราคาตอนนี้ล่ะคะ กับข้อมูล on-chain มันไปทางเดียวกันไหมคะ
ราคาบิตคอยก็ยังแกว่งๆนะครับ แถวแถวแสนสองพัน ถึง แสนห้าพัน ดอลลาร์ ส่วนดัชนีความกลัวความโลภหรือ Fear and Greed เนี่ย ก็ยังต่ำอยู่แค่ ยี่สิบสาม เอง
ค่ะ ต่ำมาก
ใช่ครับ คือคนส่วนใหญ่ยังกลัวยังระวังตัวสูงมาก ก็ต้องระวังเรื่องการล้างพอร์ต พวก liquidation ทั้งฝั่ง long ฝั่ง short ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ถ้ามันเหวี่ยงแรงๆ แต่พอไปดูข้อมูล on chain เนี่ยเอ่อกลับเห็นภาพที่ต่างออกไปนิดหน่อยครับ
ต่างยังไงเหรอคะ มีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
ครับ ที่น่าสนใจคือแม้บรรยากาศจะดูไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ แต่กลับมีการถอน Ethereum ออกจาก Exchange ส่วนกลางหรือ ซี อี เอ็กซ์ ปริมาณเยอะมาก ประมาณ แสนแปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย อี ที เอช เลยนะฮะ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โห เยอะมาก
หรือนักลงทุนรายใหญ่เนี่ยกำลังทยอยเข้าซื้อเก็บสะสมอย่างต่อเนื่องเลยครับ สวนทางกับความกลัวของรายย่อยในตลาดตอนนี้เลย ภาพแบบนี้มันต่างจากตอนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตอนนั้นเหมือนทุกคนเทขายหนีตายกันหมด แต่นี่มันเหมือนเอ่อการสะสมของเงียบๆรออะไรบางอย่างมากกว่า
อืม น่าคิดนะคะว่าทำไมวาฬถึงมองต่างไปขนาดนั้น หรือเขาเห็นโอกาสอะไรที่เรามองไม่เห็น แล้วนอกจากการเคลื่อนไหวของเงินทุน การสะสมสินทรัพย์แล้ว ในมุมของการนำไปใช้งานจริง หรือ adoption ล่ะคะ มีความคืบหน้าอะไรน่าสนใจไหมคะช่วงนี้
มีครับ มีความเคลื่อนไหวจากสถาบันการเงินใหญ่เลย เจ พี Morgan เขาเริ่มใช้ เจ พี เอ็ม Coin บนเครือข่าย Base แล้วนะครับสำหรับโอนเงินข้ามประเทศได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แล้วก็มีแผนจะขยายไปลูกค้ากลุ่มอื่น สกุลเงินอื่นด้วย
ค่ะ
นอกจากนี้ Coinbase สิงคโปร์ก็เปิดบริการสำหรับลูกค้าองค์กรในสิงคโปร์แล้ว สิ่งเหล่านี้มันก็สะท้อนว่าบล็อกเชนเนี่ยกำลังถูกนำไปใช้แก้ปัญหาในโลกธุรกิจจริง ๆ มากขึ้น ไม่ได้อยู่แค่ในโลกเก็งกำไรเหมือนช่วงแรก ๆ แล้วครับ
โอเคค่ะ งั้นสรุปภาพรวมวันนี้ ตลาดคริปโตก็เหมือนกำลังเอ่อกลั้นหายใจรอผลโหวตเรื่อง shutdown ในสหรัฐ ซึ่งเป็นปัจจัยกดดันระยะสั้น แต่ในขณะเดียวกันสัญญาณใต้พื้นผิวอย่างการสะสม อี ที เอช ของวาฬ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลย การปรากฏตัวของ Altcoin อี ที เอฟ บน ดี ที ซี ซี เนี่ย มันเป็นสัญญาณระยะกลางถึงยาวที่น่าจับตามากๆนะคะ แนวรับสำคัญของ Bitcoin ที่แสนดอลลาร์ก็ยังดูแข็งแกร่งอยู่
ถูกต้องเลยครับ ตลาดตอนนี้กำลังทดสอบความอดทนกันอยู่ แล้วก็ดูเหมือนกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญ ที่อาจจะมีสถาบันการเงินเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ ผ่านเครื่องมืออย่าง อี ที เอฟ ซึ่งอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าตลาดไปเลยก็ได้ในอนาคตครับ
วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกมาก ๆ เลยนะคะ เวลาหมดพอดีค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับโลกคริปโตกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ